ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย หน้าติดสาร ผิวหน้าไม่แข็งแรงเซบอกเลยนะ ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเซรั่มมินนะคะ ลูกค้าหลายคนได้ลองใช้เซรั่มมินแล้วนะคะ บอกเลยว่าติดใจกันเยอะมากๆทำไมมีดียังไงเซรั่มมินเฮ้ยรู้สึกว่าชื่อมันธรรมดาเนาะไม่น่าจะมีอะไรเซจะบอกว่าตัวนี้คือไม่ธรรมดามากๆเลย ส่วนผสมหลักนะคะ มาจากเจ้าโคกออม ซึ่งออกฤทธิ์แบบสเตียรอยด์หรือเราเรียกว่าเป็นเซรั่มสเตียรอยด์แต่เป็นสเตียรอยด์ที่ได้จากธรรมชาติ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะ ที่โดนทำร้าย ฟื้นฟูผิวที่บอบบางทำให้กลับมาแข็งแรงได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะเคยเจอเคสแบบนี้ค่ะ บางคนนะยุงกัด บางคนหน้าขึ้นผื่นนะ เอาทาปุ๊บไม่ถึง 5 นาทีกล้าพูดนะไม่ถึง 5 นาที หายคันเลยค่ะ ลูกค้าหลายคน confirm มาแบบนี้ แล้วเท่านั้นไม่พอนะ ในตัวเซรั่มมินนะ ยังมีโอเมก้า 3 ด้วย หลายๆคนเข้าใจว่าเฮ้ยโอเมก้า 3 มันน่าจะมีเฉพาะปลาแซลมอนหรือว่ากลุ่มของปลาทะเลน้ำลึกใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วโอเมก้า 3 มีในพืชด้วยนะคะ คือพืช Blackcurrant Sunflower Oil ค่ะ มีโอเมก้า 3 ด้วย เวลาใช้นะคะ ให้เขย่านิดนึง เพราะว่าเจ้าตัวโอเมก้า 3 มันจะลอยตัวแบบนี้เนาะเขย่าแล้วก็สามารถที่จะบีบใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ หลายคนไม่ให้ความสำคัญเรื่องของการฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง แต่ถ้าอยากหน้าเด้งสำคัญที่สุด basic skincare พื้นฐานผิวเราต้องแข็งแรงค่ะ ไม่ว่าเราจะไปเจอสภาพแวดล้อมแบบไหนผิวหน้าเราก็จะไม่มีปัญหาเลยค่ะ วันนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะฟื้นฟูผิวหน้าให้มีความแข็งแรงให้กลับไปเป็นเด็กอีกให้กลับไปเด้งอีกนะคะ แนะนำเซรั่มมินค่ะ ทาได้ทุกเพศทุกวัย ลูกชายไซนะคะ เพิ่งคลอดเป็น baby ค่ะใช้ให้ทาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ถ้าใครสนใจพิมพ์คำว่าเซรั่มมินที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไซจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆ ไปให้โดยด่วนเลย และให้โปรโมชั่นพิเศษทุกคนด้วยนะคะ และสามารถติดตามนะคะ trick เคล็ดลับดีๆ ที่ทำให้ผิวเราดูเด้งดูเด็กได้ที่นี่กับสายบ้านครีมค่ะ